สวัสดีครับนะนะวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนึงครับกับช่องน้านพ Fishing Family นะครับ วันนี้เรามากันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับหมายดังครับหมายเขาพระ เราก็มาถึงได้เวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าครับแปดโมงได้แล้วก็เราก็เริ่มลงเบ็ดได้แล้วครับเดี๋ยวเราเริ่มลงเบ็ดกันไปแล้วก็ จะมีน้านาน้าทีมงานสายจวดครับเป็นน้าต้อง เป็นทีมงานของน้าต้องครับได้เรามาลงแจมแจมน้านาเขา แล้วก็เมื่อเช้าน้านาเขางัด ปลายี่สกไปหนึ่งตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูสายปลายี่สกกันก่อนนะครับว่า สายใหญ่ไหมครับเมื่อเช้าน่าจะประมาณสี่ห้าโลนะครับ ขอดูปลาหน่อยนะครับ
ต้องลงน้ำเลยพี่
<laughs> ชินแล้วครับ มาดูปลาหน้าๆนะครับ โอ้กระชังยาวเลย
ยาวครับ
นี่ครับ ยี่สกไซส์สี่ไซส์ห้านะครับ ไซส์สี่โลห้าโลครับ ก็ กินแต่เช้าเลยครับแล้วก็มีปลากาไซส์สามโลตัวหนึ่งนะครับที่น้าเขาบอก ตอนนี้ก็ยังกินดีอยู่นะครับที่เขาพระครับ ก็ น้าๆที่ท่านใดที่มาก็ลองมาได้ครับช่วงนี้ อยู่ที่เหยื่อแล้วก็อยู่ที่จุดนะครับน้าๆก็ลองมาดูว่า ปลาจะกินดีไหมแล้วก็วันนี้ผมจะมีแต้มให้น้าๆได้ชมไหมครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับไปครับ ตอนนี้เราได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรอชมว่า วันนี้จะมีตัว ใหญ่ๆให้เราได้ชมไหมครับณช่วงนี้ก็คือเขื่อนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็ส่วนมากจะหลักๆก็จะเป็นปลากาปลายี่สกปลานวลจันทร์ครับที่จะไซส์ใหญ่หน่อยนอกนั้นก็เป็นพวกปลากระมังครับ แต่ก็จะมีน้าๆเขาได้มาเฝ้ามาอะไรก็ได้เยอะอยู่นะปลายี่สกปลากา เมื่อเช้าก็มียี่สกไซส์ประมาณสักห้าโลขึ้นมาตัวนึงน้าเขาติดอยู่ข้างๆ วันนี้เราก็เลยมาแจมน้าๆเขาลง เรามารอชมครับว่า เราจะมีผลงานให้นาๆได้ชมกันไหมครับ ฝากนาๆด้วยนะครับติดตามชมช่องน้านพ Fishing Family ด้วยนะครับ ติดตามรับชมและกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้เราจะมีไหมไปติดตาม
นี่มันน่าจะซูมได้นะ ตัวแรกก็ปิ้วแล้ว
สวัสดีครับนะนะมาดูน้าในทีมงาน มาดูนะทีมงานสายจวดครับ จวดกันอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้
ร้อยแล้วนะ อีกาอีกา
มาดูครับมาดูไซส์ครับ
ร้อยแล้ว ข้างต่อข้างเหรอ
ดีนะไทย
ฮะ
ดีๆนะ
ซ้ายหรือขวามันพันมันพันสองรอบแล้วน่ะมันพันสองรอบแล้วน่ะกับคันนั้นน่ะ มาแล้วครับมาดูไซส์กันครับ
ไซส์ไม่ใหญ่ครับ
ปากกา
ก่อข้าง
ไซส์ครึ่งโลครับครึ่งโลค่อนโลครับ
อ่าคนกรุงเทพตักให้แล้วครับผม
ก็ วันนี้ก็ สามตัวแล้วครับสามสี่ตัวแล้วครับปากกาหน้านี้
ก็ว่าอยู่ทำไมมันปั่นไม่ค่อยมา
สายจวดจริงๆครับสายนี้
เดี๋ยวส่งก่อนนะ
ครับไป มาดูผลงาน
ไซส์กำลังน่ารักครับ
ครับ ครับ นี่ครับ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้น้ากลับเย็นใช่ไหม
สาย
เดี๋ยวจะให้ก๊อฟมาเปลี่ยนตอนเย็น
ผมกลับเย็นพรุ่งนี้ครับ นี่ครับสายจวดมีเหยื่อด้วยนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับกับทีมงานสายจวดนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อเบอร์โทรได้เลยครับใครใครมาเขื่อนป่าสักนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง เบอร์โทรไว้ให้แล้วก็ใครติดต่อได้เลยครับอยากได้เหยื่อโลเท่าไหร่ครับนะ <laughs> คนขายเหยื่อไม่ได้ เห็นแล้วตั้งโพสต์อยู่โลเท่าไหร่ครับตอนนี้เหยื่ออ่า โลละห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรทิ้งอะไรไว้ให้นะครับ ทีมงานสายจวดนะครับฝากด้วยครับทีมงานนี้สุดยอดครับ ไปครับรอรับชมกันต่อนะมา เราจะมีตัวไหมเราไปดูทีมงานสายจวดเขาอยู่นี่ประจำครับเหยื่อเขาก็จะจัดหน่อยของเราก็ อาจเป็นเหยื่อเป็นบ้าน <laughs> ไปรอดูกันต่อครับไปครับ
ตอนนี้บ่ายสามเนาะ ฝนก็ตกลม นะคะคือ โอ้ลม พายุเข้านะทั้งฝนทั้งลมเลยตอนนี้ อยู่ไหม อยู่ไหม ฝนตกเราก็ยังไม่หยุด ตักว่าหรือว่าตัวเล็ก แหมกินทั้งทีก็ตัวใหญ่ๆหน่อยไม่ได้ผ่านคันนี้มั้ย ผ่านได้ป่ะ ตะโกกเหรอ ไม่อย่าไปเรียน
สวัสดีครับนะนะฝนใกล้ตกแล้วครับตอนนี้ ปลาก็ยังเงียบๆอยู่นะครับเมื่อเช้าลากไปทีหนึ่งแล้วผมวันไม่ ตอนนี้เงียบเลยครับฝนตกลงมาด้วยครับตอนนี้ เรามารอฝนหยุดครับว่าปลาจะกินไหมวันนี้ไม่มาเลยครับแต่กลับพรุ่งนี้ครับกลับพรุ่งนี้เย็นแล้วก็เรามารอลุ้นพรุ่งนี้ครับส่วนปลากลางคืนก็จะไม่ค่อยกินนะครับที่นี่ปลากลางคืนจะไม่เอานะครับ
วันนี้ไม่
เขาพระปลาเกลือคืนจะไม่กินเลย
ดูที่เหยื่อ
จะถ้าเกิดจะได้ก็คือเป็นพวกปลากระมังครับปลากระมังปลาตะเพียนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ปลาไซส์ใหญ่ๆจะไม่มีนะครับ เพราะว่าปลายี่สกกับปลากาจะกินเช้าไม่เช้าก็เย็นนะครับ ก็มารอลุ้นกันต่อครับว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็ฝนตกครับเราก็ พักก่อน แล้วเดี๋ยวฝนหยุดเดี๋ยวเราลุยต่อครับไปครับอยากสู้ครับสู้ต่อครับ มาดูฝนนี่ ครับฝนยังตกอยู่ครับเดี๋ยวเรารอฝนหยุดแล้วเดี๋ยวเราค่อย ลุยต่อครับ ตอนนี้ฝนตกลงมา เราก็มาพักอยู่ในร่มก่อนครับ
อยู่ในโลก อยู่ในโลก
ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวเราลุยต่อครับ
ปลาเราไม่กินนะครับแต่เราดูคนอื่นเขาเยอะกัน โอ้ ฝนตกปลาก็ยังกินอยู่
ปรากฏ
ปรากฏนะ ตัวดีด้วย
มายังไงเนี่ย ลำก็กินเหรอปรากฏน่ะ
กินครับผมเคยได้เรื่อย
โอ้พี่เขาได้ปรากฏด้วยตัวใหญ่ว่ะ
ลำก็กินเหรอ
<laughs> ไปแล้ว อยู่ไหม ปลาเล็กเหรอ โอ้โหหมุนติ้วมาเลย <laughs> เดี๋ยวปล่อยอีกนะ เอาให้มันลงกระชังนะ ไม่ใช่ปล่อยอีกนะ ฝนตกปลาน้อยกินนะ น่าทานเลย ปลาอะไร ไหนที่ตักอยู่ไหนอะ ตักไหม ปลาเล็กเหรอ ห <laughs> มุนติ้วเลย
สวัสดียามเช้าครับน้านะ อันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ครับ เมื่อคืนก็ ปลา
อย่าแซวอย่าแซว
ก็เงียบๆครับส่วนมากก็จะเป็นพวกปลากระมัง กระมังซะส่วนมากครับ เพราะว่า
เช้าอยู่
กลางคืนที่นี่จะเป็นปลากระมัง ก็ได้อยู่นะครับ ปลากระมังสัก ยี่สิบ ยี่สิบตัวครับ ก็กินอยู่นะครับ
ยังไม่ได้ช็อตเด็ดเลยอ่ะ
แต่ ปลาใหญ่ๆก็จะไม่ได้ครับ
เมื่อวานก็ฝนตก
แล้วก็มาลุ้นเช้านี้ว่าจะเป็นยังไงครับ เช้านี้ก็ มีทีมงาน ของน้าต้องก็ ลากไปตัวครับ แต่ไม่ติด แต่ของผมยังเงียบๆอยู่ เหยื่อไม่โดนหรือเปล่าไม่รู้ครับ เราต้องไปดูลุ้นต่อไปครับว่าจะมีตัวไหมครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตีเบ็ดหมดแล้ว แต่ก็ยังเงียบๆอยู่ ไปรอชมครับครับ ไปดูพื้นที่
สวัสดีครับมือใหม่ โอ้มันไกลกว่าเขาเนี่ย
เข้าว่างจะไปไปนู่น
เออไปโน่นหมด
แทนใจเหรอ
มาแล้วครับ หลังจากที่รอมาครึ่งวัน
กามาแล้วครับ กามาแล้ว กา กามา
ประคองหน่อยดิเป็นครึ่งวันแล้ว เพิ่งกินตัวแรก นี่สีรังแม่งเลย
ได้ตัวที่ดีน้ำไหม
โชว์บ้างไหมครับ โอเคครับสายสวย
ครับสวัสดีครับนะนะ วันนี้ป่าเงียบมากเลยครับ วันนี้ก็ ตอนกลางวันไม่มีไซส์ใหญ่เลยนะ มีก็ทีมงานสายจวดครับได้ปลากาตัวหนึ่ง ปลากาไซส์สักสองโลครับ แล้วก็ ส่วนของผมก็เงียบเลยครับ ก็มีแต่พวกปลากระมังครับ ปลากระมังปลาตะโกกเล็ก ส่วนมากมันจะกินตอนเย็นนะครับกระมังกับตะโกก แล้วก็กลางวันก็เงียบเลย ไม่เจอปลาใหญ่เลยครับวันนี้ วันนี้ก็กินแห้วกับปลาใหญ่ไปครับ ปลากาก็ไม่โดนกะว่ามาเยอะยี่สกกับปากกาไม่โดนเลยครับวันนี้คอยเชียร์แล้วก็ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับน้านพ Fishing Family ครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นอีกหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อว่ามีตัวให้เราไหม อีกหนึ่งชั่วโมง ไปลุ้นกันครับ ครับนะนะตอนนี้เราได้เวลากลับแล้วนะครับ วันนี้ก็ ไม่ประสบผลสำเร็จครับ วันนี้เราไม่ได้ปลากาและปลายี่สกเลยครับเราได้แต่ปลากระมังครับ ก็อากาศฟ้าฝนไม่เป็นใจครับ เมื่อวานเรามาก็ฝนตก ตอนนี้ฝนก็จะตกอีกแล้วครับ เราก็เลยต้องรีบเก็บเบ็ดก่อนครับ เราไปดูผลงานกันครับ ก็จะมีปลากระมังไซส์สวยอยู่นะครับ พอได้อยู่นะครับปลากระมัง แต่จะไม่มีปลาใหญ่ครับ ปลากาปลาอะไรก็จะไม่มีครับวันนี้ปลากาเงียบมาก แล้วก็เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันต่อแล้วก็ฝากน้าๆด้วยนะครับ ติดตามรับชมครับ ช่องน้านพ Fishing Family ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้บ่ายสามเนาะ ฝนก็ตกลม นะคะ